คุณรู้ไหมว่า ทุกวันนี้คนไทยใช้เวลาอยู่บนมือถือมากกว่า 7 ชั่วโมงต่อวัน แล้วแอปไหนบ้างนะ ที่ครองใจคนไทยใช้กันเยอะที่สุดในชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะพาคุณไปดู Top 5 Application ยอดนิยมของคนไทย จะตรงกับที่คุณใช้อยู่ทุกวันหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ อันดับ 5 แอปแชทยอดนิยม Line ใช้ได้ทุกวัย ทั้งแชท โทร และส่งสติกเกอร์น่ารักน่ารัก อันดับ 4 โซเชียลมีเดียที่คนไทยขาดไม่ได้ Facebook ทั้งโพสต์ แชร์ ไลฟ์สด ครบในที่เดียว อันดับ 3 แอปวิดีโอสั้นสุดฮิต TikTok ที่กลายเป็นกระแสไวรัลทุกวัน อันดับ 2 แอปช้อปปิ้งออนไลน์ยอดฮิต Shopee แค่ปลายนิ้วก็ช็อปได้ทุกอย่าง และอันดับ 1 แอปที่ครองใจคนไทยมากที่สุด Lazada สั่งง่าย ส่งไว โปรโมชั่นเพียบ แล้วคุณล่ะ ใช้แอปไหนบ่อยที่สุด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ